วันนี้ จะแนะนำการปฏิบัติ ในหัวข้อที่ว่า รู้มีอยู่ แต่ให้เป็นสักแต่ว่ารู้ จะว่าไปแล้วการปฏิบัติธรรมนี่เป็นการเนื่องด้วยจิต เป็นการวางจิตเป็นการปฏิบัติของจิตเป็นทางดำเนินของจิต ทำจิตอย่างไรจึงได้ชื่อว่าการปฏิบัติธรรม เนี่ยชื่อว่าการปฏิบัติเป็นเรื่องของจิต มโนปุพพังคมาธรรมามโนเศรษฐามโนมยา ธรรมทั้งหลายมีใจเป็นหัวหน้ามีใจประเสริฐสุด สำเร็จแล้วที่ใจ เพราะฉะนั้นใจนี่สำคัญ จริงอยู่การปฏิบัติธรรมนี่มีการเดิน จงกรมมีการนั่งสมาธิ นะ แต่ก็ นั่นเป็นของประกอบอิริยาบถ ที่ บางทีนั่งนานไปก็ มันไม่ดี เดินนานก็ไม่ดีก็เลยมีการเปลี่ยน จุดประสงค์นั้นน่ะไม่ได้หมายความว่า ไปเน้นตรงที่ร่างกายนั้นเขาเขาทำ แต่ไปเน้นเรื่องของจิตนี่คือการปฏิบัติ เพราะฉะนั้นสำเร็จที่จิตที่ใจต้องเนื่องด้วยใจเนื่องด้วยจิต ทีนี้ในเมื่อเนื่องด้วยใจเนื่องด้วยจิตนั้นน่ะ จะ ทำจิตอย่างไรจึงได้ชื่อว่าการปฏิบัติหรือว่าทำจิตนั้นน่ะให้เดินอยู่ใน อานาปานสติหรือว่าสติปัฏฐานสี่หรือว่าอริยมรรคมีองค์แปด ที่เป็นทางดำเนินของจิตเดินของจิต ให้เข้าสู่เส้นทางที่พระพุทธองค์ ทรงแสดงและก็ ทรงชี้ว่าให้เดินตามนี้ตามนี้จึงได้พบมรรคผลนิพพาน เป็นการปฏิบัติโดยชอบนั้นนะ นะ นั่นแหละคือการปฏิบัติจุดประสงค์คืออย่างนั้น ทีนี้จึงเนื่องด้วยจิต ที่อาศัยกายนั้นน่ะเมื่อยล้าใน บางอิริยาบถแล้วก็เปลี่ยน แต่จุดประสงค์แล้วก็ให้จิตนั้นดำเนิน การปฏิบัติหรือการวางของจิตนั้น ให้เข้าสู่เส้นทาง ที่เป็นสัมมาทิฏฐิ ในเบื้องต้น อย่างต่อเนื่อง จิตนั้นจึงเป็นกุศล เมื่อจิตเป็นกุศล เพิ่มพูนกุศล ขึ้นมากๆแล้ว จึงเป็นพลัง ของจิตขึ้นมา เป็นการเพิ่มพลังรู้ ตื่นเบิกบานขึ้นมา เป็นพลัง ญาณขึ้นมา แล้วก็ จะได้รับรู้สิ่งที่เขามีอยู่แล้วเกิดปรากฏอยู่แล้วนั่นก็คือ สิ่งที่เรียกว่าธรรมหรือขันธ์ห้าหรือว่า สิ่งใดสิ่งหนึ่ง เป็นธรรมชาติธาตุขันธ์ที่เกิดปรากฏอยู่ของเขาแล้วนั้นน่ะ ถ้าเกิดว่าสมาธิถูกต้องดำเนินจิตถูกต้อง วางจิตถูกต้องแล้วก็ทำต่อเนื่องเป็นสมาธิ ขึ้นมา เรียกว่าสมาหิโตยถาภูตังปชานติเมื่อจิตตั้งมั่นเป็นสมาธิแล้ว ย่อมรู้ทุกสิ่งตามที่เป็นจริง นั่นน่ะ จึง ต้องมาทำความเข้าใจแล้วก็ ทำความรู้จัก ในการวางจิตตั้งจิต ทางดำเนินของจิตว่าจะทำอย่างไรถึงจะถูกต้องตามพระที่พระพุทธองค์ทรงชี้ นะและก็แนะนำให้ปฏิบัติธรรมตามนั้นตามนั้นตามนั้น นั่นแหละวันนี้จึง เอาเรื่องของ รู้มาพูดสักนิดหนึ่ง รู้ในที่นี้ เหมือนกับว่า เราระลึกในสิ่งที่มันเกิดปรากฏได้อยู่ ไม่เลอะเลือนนะคือคือความหมายของรู้ สิ่งที่เกิดปรากฏอยู่ก็คือ ตาบ้างคือปรากฏการเห็น หูบ้างปรากฏการได้ยิน จมูกบ้างปรากฏการได้กลิ่น ลิ้นบ้างปรากฏการได้รส แล้วก็กาย สัมผัส เย็นร้อนอ่อนแข็งคันเจ็บ ลมพัดก็เย็น นะอย่างนี้เป็นต้นระคายเคือง นุ่มในการเกิดปรากฏของกายทั้งหมดเลย แล้วก็ใจ ก็เป็นความคิดนึกอารมณ์ต่างๆธรรมอารมณ์ เกิดมา สรุปแล้วการเกิดปรากฏของตาหูจมูกลิ้นกายใจนี่ก็เกิดเกิดดับดับผลัดกันเกิดผลัดกันดับ ถ้าจะว่าไปเกิดคนละทีก็ได้แต่ว่ามันเร็วมากจึงเหมือนกับว่า ถ้าคนไม่ศึกษาไม่เรียนรู้ จึงเหมือนเขาเป็นอันเดียวกันที่เราเรียกว่ากายกับใจเป็นอันเดียวกันเลย เป็นคนคนหนึ่งเลย แต่จริงๆแล้วเขาก็ทำงานร่วมกันโดยหลายๆสิ่งเกิดปรากฏขึ้นมาเร็วมาก จึงประกอบพร้อมให้เราได้รู้ สิ่งเหล่านี้ก็มีอยู่แต่ก็ถ้าเดิมทีแล้วมันจะเป็นเรื่องการ หลับการไหล การหลับการไหลคือเราคิดว่าเรารู้แต่ที่จริงคือไม่รู้ พอพูดถึงเรื่องรู้นี่จึงพูดถึง ไอ้สติกับสัมปชัญญะ ที่จะเข้ามานะสิ่งนี้จึงเรียกว่ารู้นะ ที่มีสติสัมปชัญญะคือเรียกว่ารู้ นะรู้นั้นให้มีอยู่ หมายความว่าสติสัมปชัญญะนั้นนะให้มีอยู่ อย่าให้เลอะเลือนอย่าให้หายไปอย่าให้หลับอย่าให้ไหล ให้มีคำว่ารู้นั้นนะปรากฏอยู่ เนืองๆชื่อว่าการปฏิบัติ ไอ้รู้นั่นก็คือหมายถึงตัวสติสัมปชัญญะ สติคืออะไรสติคือความระลึก คือ เดิมทีและจิตของเรามันจะส่งไปตามกระแสตาเห็นบ้างหูได้ยินบ้าง ทุกอย่าง แต่ทีนี้คำว่าระลึกได้คือสติมาอยู่ในกาย คือระลึกอยู่ในกายรู้อยู่ในกายกายจะเป็นอย่างไรก็แล้วแต่ ยืนเดินนั่งนอนคูเหยียดเคลื่อนไหว หรือว่าเป็นความรู้สึก เย็นร้อนอ่อนแข็งพอใจไม่พอใจ ในกายนี้ในใจนี้สัญญาใจครองนี้คือระลึกเข้ามาที่นี่ไม่ไปที่อื่น เนี่ยตัวสติคือระลึกเข้ามา ระลึกเข้ามาที่กาย ไม่ว่าจะเป็นการอยู่ในอิริยาบถไหนก็ตามนะที่ ในบาลีบอกว่า ยะถายะถาวาปนัสสกายโยปนิหิโตโหติ กายนั้นตั้งอยู่ด้วยอาการอย่างใดอย่างใด ตถาตถานัมปชานาติ เธอย่อมรู้ทั่วถึงกายนั้นด้วยอาการอย่างนั้นอย่างนั้น กายตั้งอยู่แบบไหนก็แล้วแต่ยืนเดินนั่งนอนเคลื่อนไหว หรือว่าจะเป็นการลมหายใจเข้าออก หรือว่าจะเป็น ความรู้สึกเจ็บรู้สึกคันรู้สึกเย็นร้อน คือกายเขาก็จะปรากฏตามเหตุปัจจัยของเขาปัจจุบัน แต่ทีนี้เขาตั้งอยู่อย่างไรก็รู้อย่างนั้นแหละ นั่นแหละคือคือสติคือระลึกเข้ามารู้ในสิ่งที่กายก็เป็นหรือปรากฏ สมมติจะเป็นอานาปานสติก็ระลึกเข้าไปรู้ที่ลมหายใจเข้าออกก็เป็นอานาปานสติเป็นสติ ไปในลมหายใจ แต่ถ้าระลึกเห็นกายยืนเดินนั่งนอนตามที่เขาเป็นจริงเขายืนก็รู้ว่ายืนเดินก็รู้ว่าเดิน นั่งก็รู้ว่านั่งนอนก็รู้ว่านอน นี่ก็เป็นกายคตาสติคือระลึกไปในกาย อย่างนี้คือระลึก นั้นคือเป็นตัวสติ ทีนี้บางทีนะระลึกเฉยๆมันยังไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไร จึงมีการพูดถึงสัมปชัญญะเข้ามา คำว่าสัมปชัญญะนี่ก็ สัมตัวนี้ก็แปลว่ามาจากสังที่แปลว่าพร้อม นะ ไอตัวหลังนั่นก็แปลว่ารู้รู้พร้อม นี่เป็นตัวปัญญาสมมุติว่าเข้ามาดูลมหายใจ มีระลึกที่ลมหายใจนั้นน่ะ คือเป็นสติ ระลึกเห็นลมน่ะเป็นสติ แต่พอเป็นสัมปชัญญะนี่ก็รู้ทั่วถึงในลมนั้น เข้าลมนั้นออก ลมนั้นเบาลมนั้นแรงลมนั้นสงบ นะอย่างนี้เป็นต้นไม่ว่าจะเป็นอารมณ์ทางใจก็เหมือนกันตัวสัมปชัญญะนี่คือตัวรู้พร้อม รู้พร้อมคือรู้ทั่ว รู้ทั่วถึง ทำไมถึงรู้ทั่วถึงเพราะว่ามันระลึกได้ก่อน คือสติระลึกได้ก่อน พอระลึกได้แล้วก็รู้ทั่วถึงในสิ่งที่ระลึกได้นั้น สมมุติลมหายใจเข้าลมหายใจออก เดิมทีของคนทั่วไปที่ไม่ได้ปฏิบัติเขาก็ไม่รู้มันก็เข้าก็ออกอยู่แต่ไม่รู้ ทีนี้พอเข้ามาสู่เส้นทาง สติคือระลึก ก็คือระลึกไปที่ลมหายใจที่จะว่าฐานก็ได้ ฐานกายในกายก็ได้ลมหายใจ พอระลึกเข้ามา ในลมหายใจ นั่นคือคือสติเข้ามาแล้วไม่ไปที่อื่นแล้วโฟกัส ลงที่ลมหายใจนี่ก็เป็นระลึก พอรู้ทั่วถึงในลมหายใจเข้าหายใจออก นั้นน่ะก็เลยเป็นสัมปชัญญะจึงเรียกว่าสติสัมปชัญญะ สิ่งเหล่านี้คือมีอยู่ ให้ปรากฏอยู่ไม่เลอะเลือนตัวนี้เป็นกุศลเลย ไม่ว่าจะเป็น รู้แบบไหนก็แล้วแต่รู้ในลมหายใจ เข้าออกก็ได้ รู้ในการนั่งอยู่ก็รู้ว่านั่งก็ได้ รู้ในการยืนอยู่รู้ว่ายืนก็ได้ รู้ในการนอนอยู่รู้ว่านอนก็ได้ได้หมด หรือว่ารู้ในการเคลื่อนไหวยกมือ มือไหวอยู่ก็รู้อยู่ หรือว่ารู้ท้องพองท้องยุบท้องพองออก ยุบเข้าก็รู้อยู่ นี่ก็ถือว่าเป็นเป็นเรื่องรู้ จึงมีความจำกัดตรงที่ว่า รู้นั้นนะให้มีอยู่ อย่าให้หายไปอย่าให้เลอะเลือนอย่าให้หลับ เพราะบางทีมันหลับ นักปฏิบัติธรรมน่ะมันหลับมันไหล ถ้าไปอยู่ในความคิดแล้วคือไหลเลยหลงเลย ความคิดหมายมั่นเป็นนั่นเป็นนี่เป็นอดีตเป็นอนาคตเป็นหญิงเป็นชายเป็นภาษาเป็นความหมาย เพราะว่าส่วนมากนักปฏิบัติพอดูลมหายใจสมมุติปุ๊บดูได้สองเที่ยวสามเที่ยวกลับไปคิดแล้ว คิดเห็นอดีตอนาคตเห็นลูกเห็นหลานเห็นการเห็นงานเห็นในสิ่งที่เรียกว่าเกี่ยวเนื่องด้วยชีวิตของเรา น่ะไปเป็นความคิดแล้วตอนนั้นหลงแล้วนะหลงแล้วก็ไหลด้วยลืมลมเลย อันนี้ถือว่าไม่รู้ หรือว่าจะยกมืออยู่ก็แล้วแต่ยกมือเข้ามือออกยกมือมือเข้ามือออกอยู่ระลึกได้ทีสองที ต่อไปก็หลงมาคิดที่ใจแล้วคิดไปเรื่องนั้นคิดไปเรื่องนี้อันนั้นคือว่าหลงแล้วถ้ามาอยู่สู่ใจแล้วหลงแล้ว ตัวรู้หายไปแล้ว ก็เลยถ้าเข้าไปคิดแล้วถือว่าไม่รู้แล้วถือว่าหลงแล้ว นะไม่ถือว่ารู้อยู่แล้ว หรือว่าท้องพองท้องยุบนี่ก็เหมือนกัน ถ้าท้องพองออกยุบเข้าถ้ารู้อยู่ตรงนั้นก็ถือว่าใช้ได้ ถือว่ารู้นั้นมีอยู่ แต่ถ้าดูท้องพองท้องยุบได้เที่ยวสองเที่ยว แล้วก็หลงไปคิดหลงไปหมายไปมั่นหลงไปปรุงแต่ง คำว่าปรุงแต่งก็เอ๊ะมัน มันพองออกคืออะไรมันยุบเข้าคืออะไรมัน ก็คืออยากจะรู้นั่นแหละปัญญามันดิ้นไปมันพยายามหาว่ามันคืออะไรตั้งคำถามมาสอดส่องกำหนด ไปดูไปวิจัยวิจารณ์ นี่ถือว่าหลงแล้วเพราะว่าไปเป็นความคิดเป็นความตรึกเป็นการ ปรุงแต่ง ขึ้นมาเป็นการหลงไปเลยไม่รู้เฉยๆก็เลยหลงไป เพราะฉะนั้น ถ้าเราสังเกตดีๆแล้วการปฏิบัตินั้นน่ะคือรู้นั้นน่ะให้มีอยู่ หลังจากมีสติสัมปชัญญะเข้ามาแล้วก็เลยถือว่าสิ่งนั้นก็คือตัวรู้ แต่ว่ารู้นั้นน่ะให้มีอยู่อันนี้คือ step ที่หนึ่ง ให้มีอยู่อย่าให้มันเลอะเลือนอย่าให้มันหายไปรู้นะให้มีอยู่ ในกายในใจนั้น แต่ทีนี้ใน step ที่สอง ความหมายที่สอง แต่ว่าให้เป็นสักแต่ว่ารู้ นะ คำว่าให้เป็นสักแต่ว่ารู้คำว่าสักแต่ว่าก็คือสรุปง่ายๆก็คือ ไม่มีการกระทำใดๆจึงเป็นสักแต่ว่าได้ แต่ถ้ารู้อยู่ในลมหายใจก็ไปประคับประคอง ไปเพ่งไปจ้อง ไปดูสั้นดูยาว ไปสำรวม ไปประคับประคองไม่ให้เลอะเลือนคือมีการกระทำขึ้นในระหว่างนั้นน่ะ จะไม่ถือว่าเป็นสักแต่ว่ารู้ แต่ว่าเข้าไปกระทำเข้าไปบล็อกเข้าไป ล็อกเข้าไปบีบบังคับเข้าไปขับเคลื่อน ให้เขาเป็นไปดังที่เราอยากให้เป็น มีการกระทำมีกระ กระทำขึ้นในจิต จิตก็เลยหลง ไม่สามารถที่จะเป็นสักแต่ว่าได้ จึงมืดบอดไม่เห็นสิ่งเกิดสิ่งดับ เพราะว่าจิตนั้นน่ะมีการงานที่ต้องทำการงานที่ต้องทำของจิตนั่นก็คือมีการเพ่งการจ้อง การสอดส่องเพื่อรู้เพื่อเห็น ประคับประคอง อะไรก็แล้วแต่ที่มันมีการกระทำลึกๆนะเหมือนเราขับเคลื่อนเขาให้เป็นไปดังใจ อย่างนี้ให้มันเข้าไปอยู่ในกรอบแล้วมีการกระทำเกิดขึ้นอยู่ในนั้น มันจึงไม่เป็นสักแต่ว่ารู้ มันเป็นการกระทำรู้เป็นการหลงไปกระทำหลงขับเคลื่อน จะเรียกว่าศีลปตปามาสก็ได้ คือหลงขับเคลื่อนไม่ไม่อยู่ในฐานะที่ว่าปล่อยเห็นเขาตามที่เป็นจริงเกิดดับแล้วก็เกิดดับไป นะ จึงทำให้การปฏิบัตินั้นน่ะเนิ่นช้าแล้วก็ไม่เข้าใจ ไม่อยู่ในฐานะที่ว่าเดินจิตให้ถูกต้องได้ เพราะฉะนั้นการที่จะ มีสมาธิขึ้นมาเป็น สมาหิโตยถาภูตังปชานติก็มีความยากขึ้น จะมีญาณอย่างรู้ก็มีความยากขึ้นเพราะการเดินจิตการ ดำเนินจิตให้ไปอยู่ในทางสายกลางคือยามรรคมีองค์แปดนั้นนะมันยังมีข้อที่บกพร่องแล้วก็ไม่ต่อเนื่องแล้วก็ผิดพลาดอยู่ นิดๆจึงไม่สมบูรณ์ไม่ perfect พอที่จะเป็นพลังให้มันเร็วขึ้น หรือว่าไปได้ดีแบบ ควรที่จะเป็น ดังนั้นบางคนปฏิบัติธรรมจึงมีการเนิ่นช้า หลายปีไปก็ยังไม่รู้ไม่เห็นก็มีบางท่าน เพราะว่ามันมีบางอย่างที่ไม่ตรงอยู่ในนั้น จึงพยายามพูดหลายมุม ให้มีมุมมองให้เห็นว่า ไอการวางจิตการดำเนินของจิตนั้นน่ะเราจะทำอย่างไรบ้าง ถึงจะถูกต้องถ้าเราอยู่ในฐานะที่ว่า ยัง ไม่สามารถเดินเองได้ ยังอาศัยครูบาอาจารย์แนะนำแล้วถูกหรือเปล่าอย่างนี้ ควรจะพิถีพิถันหน่อยควรจะดูหน่อย เพราะว่ามันก็มันผิดพลาดนิดเดียวมันก็ไปไม่ได้ เหมือนกับ เบอร์โทรศัพท์หรือว่ารหัสอะไรเนี่ยมันผิดตัวเดียวมันก็ไม่ตรงแล้ว นะ เพราะฉะนั้น ในวันนี้ที่พูดถึงเรื่องรู้นั้นให้มีอยู่หมายความว่าให้มีสติสัมปชัญญะ นะมันก็จะอยู่ที่กายที่ใจนั่นแหละสติสัมปชัญญะไม่อยู่ที่อื่น นะ นั้นนะให้มีอยู่ไม่ให้เลอะเลือน ถ้าอยู่ในฐานะที่ว่ารู้นั้นมีอยู่นี่นะสิ่งเหล่านั้นเป็นกุศลทั้งหมดเลย ที่พระพุทธองค์ตรัสว่า ให้ทำกุศลให้ถึงพร้อม ถ้ามันหลง มันเลอะเลือนก็ให้กลับมาสู่เส้นทาง รู้ใหม่และลึกใหม่ เเหมือนกับในความเพียรที่ว่าในข้อที่หนึ่ง เพียร ไม่ให้อกุศลเกิดขึ้นก็คือเพียรรู้นั่นแหละคือเอารู้นั่นแหละสติสัมปชัญญะนั่นแหละ ให้อยู่เนืองๆไม่ให้เลอะเลือน แต่ด้วยความไม่เที่ยงความที่จิตมันยังอ่อนอยู่มันก็หลงไปบ้าง จึงมีความเพียรข้อที่สองว่า เพียรละอกุศลที่เกิดขึ้นแล้วความหลงนั้น หรือว่าความที่จิตเนี่ยไม่อยู่ในลมหายใจล่ะไม่อยู่ในมือที่ยกล่ะหรือว่าไม่อยู่ในท้องที่พองที่ยุบล่ะ มันเลอะเลือนไปนะให้กลับมารู้ใหม่ นี่คือกลับมารู้ใหม่นะคือการละ อกุศลอกุศลคือหลง ก็กลับมารู้ใหม่ จึงกลายเป็นความเพียรข้อที่สามที่ว่า เพียรทำกุศลให้เกิดขึ้นกุศลก็คือเพียรมารู้ใหม่ให้มีตัวรู้นั้นใหม่ ตัวสติสัมปชัญญะให้ให้รู้ใหม่ แล้วก็เป็นความเพียรข้อที่สี่คือให้รักษา กุศลนั้นไว้ก็คือให้รักษา ไอ้สิ่งที่รู้นั้นน่ะเนือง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 ไว้ นี่เป็นความเพียรเลย แต่จะให้ดีที่สุดก็คือในเมื่อมีความเพียรอยู่อย่างนี้ในเพียรทั้งสี่อย่างนี้ เรียกว่าเป็นกุศลอยู่ที่จิตที่ใจมโนปุพังคมาธรรมามโนเศรษฐามโนมยานี่ เป็นกุศลอยู่ที่ใจอย่างนี้แล้ว จึงเติมสิ่งหนึ่งเข้าไปเพื่อให้มัน ชัดขึ้นคมชัดขึ้นและมีพลังมากขึ้นเป็นพลังสมาธิมากขึ้นจะได้ เห็นจะได้รู้สัจธรรมตามที่เป็นจริงนะคือเติมคำว่า รู้นั้นน่ะให้มีอยู่ แต่ให้เป็นสักแต่ว่ารู้ ก็เลยกลายเป็นว่าสักแต่ว่ารู้ ลมหายใจเข้าออกก็สักแต่ว่ารู้ ถ้าจะยกมือเข้ามือออกมือคว่ำมือหงายก็ให้เป็นสักแต่ว่ารู้ ถ้าจะเห็นท้องพองท้องยุบเข้ากันให้เป็นสักแต่ว่ารู้ ถ้าจะเห็นนั่งอยู่ก็รู้ว่านั่งให้เป็นสักแต่ว่ารู้ ยืนเดินนั่งนอนก็ให้เป็นสักแต่ว่ารู้ หรือว่าจะเป็นความรู้สึก ที่อิ่มเอิบไปด้วย เวทนา ไปด้วยปีติ ก็ให้ระลึกรู้อยู่ นั้นก็ให้เป็นสักแต่ว่ารู้ไม่เข้าไปเสพไม่เข้าไปพัวพันไม่เข้าไปดูดดื่มไม่เข้าไปเป็นอันเดียวกัน ไม่เข้าไปจับไม่เข้าไปคุกคลีให้อยู่ในฐานะที่ว่าเป็นสักแต่ว่ารู้เขาเฉยๆอย่างนั้นน่ะการวางจิตไว้อย่างนั้นน่ะ รู้ก็ไม่เลอะเลือนก็มีรู้อยู่ แล้วในเมื่อรู้อยู่ก็ให้เป็นสักแต่ว่ารู้ก็คือไม่เข้าไปพัวพันไม่เข้าไปเสพ เป็นสักแต่ว่า สักแต่ว่าก็อย่างที่กล่าวมาแล้วว่า ไม่มีการกระทำใดๆถ้ามีการกระทำใดๆแล้วหลงเลยไม่เป็นสักแต่ว่า ต้องให้อยู่ในฐานะที่ว่า รู้เฉยๆสักแต่ว่ารู้เฉยๆประหนึ่งว่าสิ่งเหล่านั้นน่ะมันเป็นของภายนอกทั้งหมดเลยไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา อยู่ในฐานะว่าเป็นของสิ่งอื่นนอกจากเรา อย่างนี้ เมื่อวางจิตอยู่อย่างนี้แล้วเห็นเนืองๆอยู่อย่างนี้แล้วมันจะเป็นพลัง เป็นกุศลเป็นมหากุศล เป็นสมาธิ เนี่ยมันจะเป็นพลังขึ้นเรื่อยๆพอ จิตนั้นน่ะ ไม่เข้าไปพัวพันในสิ่งที่เกิดปรากฏสิ่งที่รู้ก็สักแต่ว่ารู้อย่างนั้นน่ะ สิ่งที่เกิดปรากฏนั้นจึงเป็นสิ่งที่ไหลไป แต่ว่ามันจะมีสิ่งหนึ่งที่ไม่เข้าไปคุกคีพัวพันในนั้น สิ่งนั้นจึงเรียกว่าความตั้งมั่น เมื่อมีความตั้งมั่นนั่นแหละจึงเป็นสมาหิโตคือสมาธิ เมื่อเมื่อตั้งมั่นแล้วสิ่งที่เกิดที่ดับนะเป็นเหมือนกับของไหว ตาเกิดก็ไหวหูเกิดก็ไหวจมูกเกิดก็ไหว ไหวในที่นี้คือเขาปรากฏแล้วก็ดับลงปรากฏแล้วก็แปรไปแล้วก็ดับลงนั้นสิ่งนั้นคือไหว สิ่งไหวเหล่านี้เนี่ยเกิดปรากฏไม่ว่าจะเหมือนลมพัดไม่ว่าจะเป็นน้ำไหล ก็คือการไหวทั้งหมดที่มันเกิดปรากฏที่ไหลไปนั้นน่ะ ทีนี้ไอ้จิตนั่นน่ะถ้าเขาเป็นสมาธิ ตั้งมั่นแล้วเขาจะไม่ไปพัวพันเลย เป็นคนละส่วนเลย จะไม่มีผลกับจิตเลยเขาจะไหวก็ไหวไปก็เกิดอยู่หูก็ได้ยินอยู่เสียงหมาหอนเสียงอะไรก็ไม่ได้ไปหมายมั่นว่าเป็นเสียงโน้นเสียงนี้แต่เหมือนกับเป็นอิสระเป็นคนละอัน กับสิ่งที่เกิดปรากฏแล้วก็ไหวไปนั่นก็คือเป็นตั้งมั่น ก็เกิดมาจากการที่เริ่มจาก รู้อยู่ แต่ก็เป็นสักแต่ว่ารู้นี้ นะเป็นการวางจิตอย่างนี้ แล้วทำเนืองๆทำเนืองๆแล้วพลังมันจะมาพลังมันจะมาแล้วมันจะเป็นสมาธิขึ้นมาเป็นสมาหิโตขึ้นมา เนี่ยจึงเป็นการ รู้นั้นมีอยู่ แต่ ให้เป็นสักแต่ว่ารู้ นี่คือเป็นวิธีเป็นแนวทางการปฏิบัติ ถ้าจิตอยู่ในฐานะที่ว่า รู้อยู่แต่ไม่เข้าไปพัวพัน ในสิ่งเหล่านั้นแล้วก็ เหมือนกับจิตนั้นน่ะเดินอยู่ในเส้นทางสายกลางคือมรรคมีองค์แปดเลย คือสิ้นกรรมสิ้นการกระทำเลย ที่พระพุทธองค์ ชี้แจงต่อปัญจวัคคีย์ทั้งห้าว่าที่สุดสองอย่าง ที่ภิกษุไม่ควรข้องเกี่ยวนั่นแหละอันนี้ย้ำบ่อยๆพูดอยู่บ่อยๆถ้าคน ฟังทุกเทปก็จะ ได้ยินบ่อยๆว่าที่สุดสองอย่างที่ภิกษุไม่ควรข้องเกี่ยวคือกามสุขันธิการนิโยคคือการพัวพันในกาม ก็คือการพัวพันในตาหูจมูกลิ้นกายเนี่ยสรุปคือตรงนั้น กามคุณห้า แล้วก็ ไม่พัวพันด้วยการทรมานตนให้ลำบากคำว่าทรมานตนก็ไปเป็น อารมณ์ของใจเลยใจเขาเป็นทุกสิ่งทุกอย่างก็ไปเป็นไปแบกไว้มันก็เลยทรมานตนไม่เป็นอิสระ ไปจองจำตนไปเอา โซ่มาผูกตนไว้นั่นคือว่าทรมานตน เพราะฉะนั้นในเมื่อ ไม่พัวพันด้วย กามคุณทั้งห้าที่เนื่องด้วยตาหูจมูกลิ้นกาย แล้วก็ไม่ทรมานตนให้ลำบากที่ใจนั้นน่ะ เหมือนกับว่าจิตพ้นมาเสียจาก การพัวพันด้วย อายตนะทั้งหกนั้นน่ะคือจึง พระพุทธองค์จึงแสดงมัชฌิมาปฏิปทาคือมรรคมีองค์แปดนะต่อปัญจวัคคีย์ทั้งห้า ในขณะนั้นเมื่อโกณฑัญญะนี่ ได้มองเห็น ที่พระพุทธองค์ทรงสอนแล้วก็ดำเนินจิตมาพ้น จากตาหูจมูกลิ้นกายใจในขณะนั้นจิตจึงดำเนินอยู่ในมรรคมีองค์แปด เขาจึงเห็น สิ่งที่เกิดปรากฏนั้นเป็นสิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นธรรมดาดับลงธรรมดานะเป็นการเห็นตรง เป็นสัมมาทิฏฐิ เป็นธรรมจักขุ เป็นการได้ดวงตาเห็นธรรม อันนี้คือเป็นวิถีที่จิตนั้นดำเนินอยู่ในมรรคมีองค์แปด เพราะฉะนั้นการปฏิบัติธรรมนี่ จะเข้าสู่เส้นทางการปฏิบัติตรงหรือว่าเป็นสามีจิปฏิปันโนนั่นน่ะคือพระสงฆ์สาวก ของพระผู้มีพระภาคเจ้า นั้นน่ะ ก็คือการดำเนินจิตให้ถูกต้องนั่นเอง เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยมาพูดเรื่องนี้เป็นการปฏิบัติธรรมทบทวนสำหรับสมาชิกที่ยังทำอยู่แล้วก็ยัง ยังไม่เข้ารูปเข้ารอยก็ฟังบ่อยๆ